The Dew Story. Lao Pai Rue.
สวัสดีครับ ผมดิว HR ข้างบ้าน และตอนนี้คุณกำลังฟังรายการ The Dew Story เล่าไปเรื่อยฮะ สวัสดีครับ EP นี้นะ เอาเรื่องในเชิงกฎหมายนิดนึงแล้วกันนะครับ ผมจะตั้งชื่อเรื่องว่า พนักงานทำผิด ทำเรื่องทดลองงานใหม่ได้ไหม สั้นดีเหมือนกันนะ <laughs> เอาใหม่ พนักงานทำผิดทำเรื่องทดลองงานใหม่ได้ไหม คือไม่อยากลงโทษทางวินัยอะแต่ขอเป็นทำเรื่องทดลองงานใหม่ได้ไหม นะจริงๆเรื่องนี้เนี่ยนะมีคนถามเข้ามาทาง inbox ในเพจของผมนะครับเพจที่ชื่อว่า Dew HR ข้างบ้านนะแล้วผมก็ตอบไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยฮะถ้าพูดกันตามตรงนะ ถ้าพนักงานทำผิดแล้วเราไป ใช้มาตรการบอกพนักงานว่าโอเคเธอทำผิดอาจจะเป็นการทำผิดที่ดูมีความหนักหนาสาหัสอยู่พอสมควรนะครับหรือไม่ใช่แค่ทำผิดโทษสถานเบาอะทำผิดสักโทษปานกลางก็ได้ ทีนี้ จะบอกว่าโอเคเธอทำผิดในโทษประมาณนี้นะฉันขอทดลองงานเธอใหม่ จริงๆทดลองงานเนี่ยไม่ได้มีผลอะไรเลยฮะ นะครับเพราะว่าในทางกฎหมายเนี่ยมันไม่มีคำว่าทดลองงานนะจริงๆผมน่าจะเคยเล่าเรื่องพวกนี้ไปพอสมควรนะเดี๋ยวเท้าความให้นิดนึงก็คือในทางกฎหมาย หรือพรบคุ้มครองแรงงานเนี่ยฮะที่เราใช้กันในแวดวง HR เนี่ย มันไม่ได้มีระบุเอาไว้คำว่าทดลองงานส่วนใหญ่แล้วบริษัทมาตั้งกันเองเรื่องทดลองงานเนี่ยนะ ทำไมถึงมาตั้งทดลองงานเราจะสังเกตได้ว่าบริษัทเนี่ยจะตั้งว่าทดลองงานประมาณ119วัน นะทำไมถึง119วันเพราะว่าหลังจากวันที่119คือตั้งแต่วันที่120เป็นต้นไปนะครับเวลาที่จะบอกเลิกสัญญาจ้างพนักงาน บริษัทจะต้องจ่ายค่าชดเชยเป็นจำนวน1เท่าของเงินเดือนหรือ30วัน นะเท่ากับค่าแรง30วันนะครับโดยปกติแล้วกฎหมายบ้านเราจะใช้เป็นวันนะบริษัทก็เลยมาตั้งว่าทดลองงานเนี่ย119วัน แต่119วันเนี่ยถ้าบอกเลิกสัญญาจ้างก่อน119วันก็ต้องมาดูครับเพราะว่ามันมีเรื่องสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าเกิดขึ้นยังไงก็ต้องแจ้งให้ทราบยังไงก็ต้องจ่ายนะ ยกเว้นอันเนี้ยมันมีข้อกรณียกเว้นนะครับ คือ ถ้าก่อน119วัน นะถ้าบอกเลิกสัญญาจ้างไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยแต่จะต้องจ่ายสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้ายกเว้นกรณีพนักงานทำผิดขั้นร้ายแรง ตามมาตรา 119 ของพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานนี่โอ้โหวันนี้มาเชิงกฎหมายมากเลยนะ วันนี้มาแบบภาษากฎหมายเลยนะครับคืออย่างนี้เรื่องพวกนี้นะครับมันไม่ใช่แค่ HR ต้องรู้นะ พนักงานทั่วๆไปมนุษย์เงินเดือนอย่างเราก็ควรจะรู้เอาไว้นะครับเพราะว่า พอถึงบทที่มันเป็นวินัยและการลงโทษทางวินัยเนี่ย มันใช้หลักในการพิจารณาเนี่ยไม่กี่หลักนะเพราะว่าอะไรเอาคิดง่ายๆนะเทียบเคียงดูนะ สมมุติว่าคุณเข้าไปทำงานในบริษัทนี้ แล้วคุณพบว่ามีพนักงานคนหนึ่งเนี่ย ตั้งใจทำผิดกฎระเบียบของบริษัทซึ่งไม่ใช่แค่โทษสถานเบา นะในฐานะที่โอเคเราอาจจะไม่ใช่ HR นะเราเป็น observer นะเราเป็นเพื่อนร่วมงานที่มองเห็นนะครับ ปรากฏว่า HR พอทราบเรื่องนี้แล้วรู้แล้วว่าโทษนี้ไม่ใช่โทษสถานเบานะเป็นโทษสถานปานกลางอาจจะไม่ถึงหนัก แต่ HR มาพิจารณาแล้วไม่ลงโทษ เกิดอะไรขึ้นฮะ ถ้ามันเป็นโทษที่มันดูแล้วเพื่อนเห็นคนอื่นเห็นนะครับแล้วไม่ใช่โทษสถานเบาแล้ว HR พิจารณาไม่ลงโทษหรือบริษัทพิจารณาไม่ลงโทษต่อไปคนก็บอกว่าโอเคใช้ผมชอบใช้คำว่าความผิดสัมพัทธ์นะก็คือก็ไม่เห็นเป็นไรเลยถ้างั้นเราก็ทำผิดได้บ้างนี่นา นะเพราะว่าเคสนั้นก็ไม่เห็นลงโทษถ้าสมมุติเราทำผิดแบบเขาและบริษัทมาลงโทษเราเราก็จะได้บอกได้ว่าเคสที่แล้วคุณยังไม่เห็นทำอะไรเลยไม่เห็นจะลงโทษอะไรเลยแล้วทำไมเคสนี้มาลงโทษเกิดความลำเอียงหรือเปล่านะอ่ะ คือการลงโทษเนี่ยมัน จริงๆไม่ค่อยอยากพูดถึงเรื่องนี้นะแต่ว่ามันก็ต้องพูดว่าในชีวิตจริงเนี่ยมันมีบ้างฮะมันมีบ้างที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย เอาโดยส่วนตัวในฐานะที่ผมเคยเป็น HR หรือทำงาน HR มาเนี่ยเวลาที่จะพิจารณาบทลงโทษพวกนี้ต้องพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบไม่ได้พิจารณาแค่ว่าความผิดนั้นๆควรจะลงโทษแบบไหนแต่พิจารณาด้วยว่าเมื่อเราลงโทษไปแล้วจะเกิดผลลัพธ์อะไรขึ้นบ้างทั้งจากตัวคนที่ได้รับการลงโทษและจากคนรอบข้างและจากพนักงาน ในภาพรวมว่าเรื่องนี้มันทำให้มีผลกระทบอะไรบ้างนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าบทลงโทษมันมีระบุเอาไว้ชัดเจน นะครับมันมีบอกเอาไว้ในระเบียบข้อบังคับการทำงานอย่างชัดเจน อันนี้ก็เดินตามระเบียบบังคับระเบียบข้อบังคับการทำงานฮะเพราะว่า มันบอกประกาศออกไปแล้วอะแล้วถ้าเราไม่ทำตามประกาศเนี่ยต่อไปแสดงว่าระเบียบข้อบังคับการทำงานเนี่ย ไม่ได้มีอะไรเลยแค่เขียนเอาไว้เฉยๆไม่ได้คิดจะบังคับใช้ก็ไม่มีประโยชน์เช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นกลับมาจากหัวข้อ <laughs> กลับมาจากเรื่องอื่นๆนะมาที่หัวข้อเรื่องของเราว่า ถ้าพนักงานทำผิดเนี่ยทดลองงานใหม่ได้ไหม ผมบอกไปแล้วว่าทดลองงานไม่ได้มีผลอะไรนะสมมุติพนักงานคนนั้นเขาทำงานมาแล้ว1ปีแต่เผอิญมาเจอว่าทำผิดในโทษสถานปานกลางจำเป็นที่จะต้องลงโทษอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วเรากำลังตัดสินใจว่าจะทดลองงานเขาใหม่ ไม่ได้มีผลบังคับอะไรทางกฎหมายฮะเพราะว่าอายุงานนับตั้งแต่วันแรกของการทำงานอยู่แล้ว ค่าชดเชยเกิดแล้วแน่นอนเพราะว่าเขาทำงานมาแล้วครบ1ปีนะครับต่อให้ทดลองงานใหม่จะมาบอกว่าไม่อยู่ใน เรื่องของ120วันก็ไม่ได้เพราะว่าเขานับมาแล้วทีนี้ถ้าคุณบอกว่าถ้างั้นให้เขียนใบลาออกออกไปก่อนถ้าเขียนใบลาออกไปก่อนถ้าเขาไม่ยอมเขียนก็คือการเลิกจ้างเลิกจ้างคุณก็ต้องจ่ายค่าชดเชยออกไปก่อนรวมทั้งค่าบอกกล่าวล่วงหน้าด้วยรวมทั้งผลประโยชน์ส่วนควบอื่นๆนะที่ต้องเอามาพิจารณาจ่ายในการจ่ายค่าชดเชยแล้วก็จ้างเขากลับมาใหม่แล้วก็มาทดลองงานใหม่ คำถามก็คือว่าไอ้อย่างเงี้ยลักษณะการตัดสินใจแบบเนี้ย ถ้าคนอื่นรู้ ดีเว้ยทำผิดนะ แล้วบริษัทก็ยอมจ่ายค่าชดเชยไปก่อนด้วยได้เงินมาก้อนนึงนะทำงานครบ1ปีนี่ได้ค่าชดเชยเท่าไหร่ฮะ3เดือนนะบวกค่าบอกกล่าวสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าอีก1เดือนเหมือนได้โบนัสนะ แล้วกลับมาทำงานใหม่ได้เงินเดือนเท่าเดิมทดลองงานใหม่4เดือนไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วงนี้โหทำตัวดีเลยนะครบ4เดือนก่อนแล้วค่อยเอาใหม่ นะเพราะนั้นเนี่ยเรื่องอย่างนี้มันเลยต้องบอกว่าต้องพิจารณาให้ดีว่ามันจะเกิดผลกระทบอะไรบ้างพิจารณาในภาพรวมนะไม่ใช่แค่พิจารณาแค่บทลงโทษแต่ต้องพิจารณาให้ครบถึงภาพรวม มันก็เลยกลายเป็นที่มาว่าที่ผมบอกนั่นแหละว่าทดลอง งานใหม่เนี่ยไม่ได้มีผลอะไรเลยนะแถมเป็นคุณเป็นประโยชน์ต่อคนที่ทำผิดอีกต่างหาก ทีนี้มันก็จะมีว่าโอเคถ้างั้นตัดประเด็นไป รู้แล้วพี่ไม่ทดลองงานใหม่ไม่ทดลองงานใหม่ละแล้วทีนี้จะทำยังไงบ้างล่ะ วินัยและการลงโทษทางวินัยจะเป็นแบบไหนได้บ้างถ้าเขาทำผิดมาในสถานประมาณนี้นะครับผมต้องบอกก่อนว่าบางที่เนี่ยนะค่อนข้างละเอียดคือระบุไว้เลยว่าห้ามพนักงานทำนู่นทำนี่ทำนั่นระบุเป็นข้อข้อและแถมยังระบุต่ออีกว่าถ้าพนักงานทำผิดข้อนี้ครั้งที่1ลงโทษด้วยวิธีการไหนทำผิดข้อนี้ครั้งที่2ลงโทษด้วยวิธีการไหนทำผิดลงครั้งเรื่องนี้ข้อที่3ลงโทษด้วยวิธีการไหน ก็ต้องเดินตามนั้นนะครับแต่บางที่ไม่ได้ระบุละเอียดขนาดนั้นระบุเพียงแค่ว่าโอเคระเบียบข้อบังคับการทำงานห้ามพนักงานทำ1 2 3 4 5แต่เมื่อไรที่พนักงานทำผิดขึ้นมาจะเอามาพิจารณาโดยคณะกรรมการคณะกรรมการประกอบด้วยใครบ้างก็ว่าไปนะครับและมีบทลงโทษโดยสถานเรียงลำดับตามความหนักเบาดังนี้นะ1ตักเตือนด้วยวาจา2ตักเตือนเป็นหนังสือ3เลิกจ้างสมมุติอย่างนี้นะครับนะ มันก็จะมีเหตุอีกว่าเอาเลิกจ้างเนี่ยมันต้องเหตุประมาณไหนอาจจะเป็นความผิดจงใจทำให้บริษัทเกิดความเสียหายหรือเกิดหรือทำทุจริตอย่างแบบโจ่งแจ้งนะจับได้อะไรอย่างนี้นะก็ไม่ต้องมาตักเตือนกันแล้วก็เลิกจ้างกันสถานเดียวนะครับ นะเพราะนั้นเนี่ยไอเนี้ยถ้าใครสนใจนะคุณก็ไปดูว่า ต้องไปดูระเบียบข้อบังคับการทำงาน นะแล้วมันจะมีบทอยู่บทหนึ่งที่บอกว่าวินัยและการลงโทษทางวินัยถ้าใครไม่เคยเห็นก็ลองไปขอ HR ครับว่า ขอดูหน่อยครับว่าระเบียบข้อบังคับการทำงานเนี่ย ในหมวดวินัยและการลงโทษทางวินัยเนี่ยบริษัทมีห้ามอะไรบ้างผมจะได้ไม่ทำตามนั้นนะแล้ววิธีการลงโทษของบริษัทเป็นอย่างไรบ้างนะโดยส่วนใหญ่เขาก็จะไล่ประมาณนี้แหละฮะตักเตือนด้วยวาจาตักเตือนเป็นหนังสือ นะตักเตือนเป็นหนังสืออาจจะใช้คำว่าตักเตือนเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็เลิกจ้างนะครับ ทีนี้คำถามว่าคำถามต่อมานะคำถามต่อมาสมมุตินะเราเนี่ยโชคร้ายโดนลงโทษทางวินัย นะครับ จะต้องทำตามขั้นตอนแบบนี้ไปตลอดหรือไม่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แบบนี้ไปตลอดเพราะว่าทางกฎหมายหรือพรบคุ้มครองแรงงานเนี่ยนะยังมีข้อกำหนดไว้อีกว่า ถ้าทำผิดในสถานหนักอะไรประมาณนี้อันนี้ไม่ใช่ภาษากฎหมายนะผมพูดโดยภาษาง่ายๆนะครับถ้าทำผิดแบบสถานหนักเนี่ย สามารถเลิกจ้างได้เลย โดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยและสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้านะครับซึ่งมันมีอะไรบ้างมันมีอยู่ประมาณ6ข้อเดี๋ยวอ่านให้ฟังอันนี้อ่านให้ฟังนะเนี่ย นะมันมีอยู่ประมาณ6ข้อก็คือ 1. ทุจริตต่อหน้าที่หรือกระทำความผิดอาญาโดยเจตนาแก่นายจ้างนะครับ 2. จงใจทำให้นายจ้างได้รับความเสียหายนะ 3. ประมาทเลินเล่อเป็นเหตุให้นายจ้างได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรง 4. ฝ่าฝืนข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานหรือระเบียบหรือคำสั่งของนายจ้างอันชอบด้วยกฎหมายและเป็นธรรมและนายจ้างได้ตักเตือนเป็นหนังสือแล้วเว้นแต่กรณีที่ร้ายแรงนายจ้างไม่จำเป็นต้องตักเตือน โดยหนังสือเตือนให้มีผลบังคับได้ไม่เกิน1ปีนับตั้งแต่วันที่ลูกจ้างได้กระทำความผิด นะครับข้อ 5 ละทิ้งหน้าที่เป็นเวลา3วันทำงานติดต่อกันไม่ว่าจะมีวันหยุดคั่นหรือไม่ก็ตามโดยไม่มีเหตุอันควรนะ 6. ได้รับโทษจำคุกตามคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกเว้นแต่เป็นโทษสำหรับความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษนะ ไอ้คำที่คุ้นเคยกับพวกเรามันก็จะมีเรื่องนี้ครับขาดงานติดต่อกัน3วันโดยที่ไม่แจ้งนายจ้างนะหายตัวไปนะไม่ยอมแจ้งนายจ้างก็ต้องทำเรื่องเลิกจ้างนะครับ อันเนี้ยก็คือ3วันไม่ใช่ว่าคือนับรวมหมดอะนะถ้ามีวันหยุดก็นับต่อเนื่องนะครับนะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ได้อะไรนะ ผิดซ้ำคำเตือนอันนี้คือคำพูดที่เรามักจะใช้บ่อยๆนะครับผิดซ้ำคำเตือนก็คืออะไรคือทำความผิดไม่ใช่สถานหนักหรอกแต่โดนตักเตือนไปแล้วตักเตือนวาจาไปแล้ว1ครั้งยังผิดอีกผิดอีกครั้งที่2ตักเตือนเป็นลายลักษณ์อักษรหรือตักเตือนเป็นหนังสือ ผ่านมาเดือน2เดือนผิดอีกแล้วตักเตือนอีกครั้งหนึ่งเป็นหนังสือ ผ่านไป 2-3 เดือนผิดอีกแล้วตักเตือนเป็นครั้งอีกครั้งหนึ่งเป็นหนังสือ เนี่ยตักเตือนครบ3ครั้งภายในระยะเวลา1ปีก็เลิกจ้างได้เลยครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย นะเนี่ยมีแค่6กรณีนี้นะถ้าสมมุติเราพลาดนะ <laughs> พูดในมุมของพนักงานนะครับถ้าเราพลาดใน6กรณีนี้คุณจะไม่ได้อะไรเลยเสียประวัติด้วยนะ แต่ถ้าไม่ใช่6กรณีนี้นะครับคุณก็จะมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยนะซึ่ง อันตรายที่สุด สำหรับ HR และนายจ้าง นะครับอันตรายที่สุดสำหรับ HR และนายจ้างก็คือ การเลิกจ้างโดยที่ไม่มีหลักฐานอันเพียงพอ นะยกตัวอย่างเช่นทำผลงานไม่ดี นะครับไปเลิกจ้างว่าทำผลงานไม่ดี คุณเลิกจ้างได้นะแต่คุณต้องจ่ายค่าชดเชย นะครับทีนี้จ่ายค่าชดเชยต้องจ่ายให้ครบนะ จ่ายให้ครบมีอะไรบ้างครับมันมีค่าชดเชยมีสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้ามีผลประโยชน์อื่นๆการคำนวณต้องคำนวณให้ดีนะครับคำนวณให้ถูกนะประเด็นก็คือว่าถ้าคุณเลิกจ้างเขาด้วยคำว่าผลงานไม่ดี ยังไงยังไงพนักงานหรือลูกจ้างก็สามารถไปฟ้องร้องหรือเรียกร้องที่หน่วยงานของแรงงานได้ครับว่าการเลิกจ้างครั้งนั้นอาจจะเป็นการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม นะพอเป็นการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมคราวนี้ก็ขึ้นเข้าสู่กระบวนการของการ ศาลนะ ไปที่ศาลแรงงานนะก็ต้องสู้กันไปตามหลักฐานที่มีนะครับเพราะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องนี้ผมเจอกับตัวเองมาด้วยนะครับมีประสบการณ์กับเรื่องนี้มาด้วยแล้วก็ฟังมาด้วยแล้วก็เรียนมาด้วยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพอผลงานที่ไม่เข้าเป้าเนี่ย นะแล้วเราก็ไปเลิกจ้างเขาเลยเนี่ย อันตรายมากที่จะโดนฟ้องเรื่องเลิกจ้างไม่เป็นธรรม แล้วทีนี้มันแก้ยังไงได้บ้างล่ะนะ แก้ยังไงได้บ้างก็ต้องมีหลักฐาน นะ เวลาที่มันมีผลงานเนี่ยแน่นอนฮะการประเมินมันต้องมาการรีวิวมันต้องมีการสอบกลับการให้ข้อมูล feedback การสื่อสารระหว่างหัวหน้ากับลูกน้องมันต้องมีแล้วมันต้องมีหลักฐานด้วยนะครับถ้าให้เกรดดีมาโดยตลอดนะสมมุติว่าเกรดแบบว่าทำได้ 100% มาโดยตลอดแล้วอยู่มาวันหนึ่งไปบอกเลิกจ้างเพราะว่าผลงานไม่ดีอันนี้ไม่เข้าท่าเท่าไหร่นะฮะถือว่าไม่ถูกต้องนะแต่ถ้าสมมุติโอเค เกรดก็ไม่ดีนะไม่มีการพูดคุยแล้วมีการทำแผนพัฒนารายบุคคลแล้วที่เรียกว่า performance improvement plan แล้วก็ยังไม่ดีขึ้น ทำครั้งแรกก็ไม่ดีขึ้นทำอีกครั้งหนึ่งก็ไม่ดีขึ้นก็คงอยู่กันไม่ไหวอยู่กันไม่ไหวก็เลิกจ้างดีกว่านะคุณจะได้ไปมีอนาคตที่สดใสกับที่อื่น แต่ก็ต้องจ่ายค่าชดเชยนะฮะจ่ายค่าชดเชยกับจ่ายสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าเลยให้ครบให้เรียบร้อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไปถึงไหนแล้วเนี่ยย้อนกลับมาที่หัวข้ออีกครั้งหนึ่งนะว่าเอ้ยถ้าสมมุติพนักงานทำผิดระเบียบนะไม่ว่าจะเป็นโทษสถานไหนก็แล้วแต่ เอาไปทดลองงานใหม่ได้ไหมสำหรับผมแล้วทดลองงานใหม่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะครับถ้าเขาทำผิดระเบียบก็ไม่เป็นไรฮะก็ลงโทษก็คือลงโทษจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ใช้คำว่าลงโทษหรอกนะเราใช้คำว่าตักเตือน แล้วก็วิธีการเขียนหนังสือตักเตือนเนี่ย จะมีแพทเทิร์นเลยบอกว่า เหตุคืออะไรนะครับทำผิดเรื่องอะไรเมื่อไหร่นะครับเหมือนเขียนข่าวนะ what where when why how อะไรประมาณนี้นะทำผิดอะไรเมื่อไหร่เป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้นะเขียนให้ละเอียด แล้วพารากราฟที่2เนี่ยจะบอกว่าคุณทำผิดประมาณผมไม่พูดพารากราฟกันคือในรายละเอียดเนี่ยต้องบอกว่าทำผิดเรื่องอะไรเอาให้ชัดนะครับแล้วผิดระเบียบข้อไหนเอาให้ชัดแล้วลงโทษแบบไหนเอาให้ชัด และสุดท้ายประโยคนี้สำคัญมากคืออันเนี้ยถือว่าเป็นการตักเตือน ถือว่าเป็นการตักเตือนไม่ใช่การลงโทษด้วยนะถือว่าเป็นการตักเตือนและหวังว่าคุณจะไม่กระทำผิด ซ้ำอีกในเรื่องเดิม นะครับและหวังว่าคุณจะเป็นกำลังหลักอันสำคัญของบริษัทในอนาคตต่อไป มันต้องมีแนวนี้นะครับ เพื่อที่จะให้มันคือตักเตือนนะ มันเหมือนเรา มีญาติพี่น้องหรือน้องหรือลูกเงี้ยเราก็คือตักเตือนให้เขาเป็นคนดีต่อไปไม่ใช่ลงโทษให้เขาจมลงไปนะตักเตือนเพื่อให้เขาเป็นคนดีขึ้นมานะครับเพราะนั้นเนี่ย ถ้าเขาทำผิด ก็ต้องว่ากันไปตามผิดเพราะไม่งั้น มันจะเกิดผลกระทบในวงกว้างต่อไปว่าเอ๊ะ ผิดแล้วไม่เป็นไรก็แสดงว่าทุกคนก็ผิดได้เช่นเดียวกัน นะพิจารณาให้ดีฮะแต่ผมยืนยันว่าถ้าทำผิดก็ว่ากันตามระเบียบวินัยว่ากันตามระเบียบข้อบังคับการทำงานแต่ถ้าไปทดลองงานใหม่ไม่ได้ช่วยอะไรไม่ได้ช่วยอะไรเลยแล้วมันกลายเป็นว่าไม่ได้ถูกบันทึกความผิดนั้นเอาไว้ด้วยซ้ำไป ฝากไว้เท่านี้ฮะวันนี้พูดเรื่องกฎหมายเนี่ยยาวนิดนึงนะแล้วถ้าใครมีคำถามอะไรตรงไหนเนี่ย ถ้าคิดว่าผมพอจะช่วยได้คุณก็ inbox มาที่เพจนะ Dew HR ข้างบ้านนะครับ inbox มาได้เลยผมตอบบางครั้งบางทีอาจจะตอบช้านิดนึงแต่ตอบฮะ นะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ เพราะว่าคุณคือคนสำคัญผมเลยอยากเอามันมาเล่าให้ฟัง The Dew Story เล่าไปเรื่อยสวัสดีครับ